สวัสดีครับผมกำลังต้ม เม็ดขนุนนะครับ กำลังต้มเม็ดขนุนเม็ดขนุนจริงๆนะไม่ใช่ขนมนะครับเป็นเม็ดขนุนจริงๆครับผม กำลังต้มเดือดปุดๆอยู่เลยนะครับผม ใครเคยท่านใดเคยทานเม็ดขนุนต้มบ้างครับผม ผมนี่ชอบชอบเลยนะเม็ดขนุนนะครับ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกมันๆนะครับผม มันๆนะครับผมเดือดปุดๆใจเลยครับผม กำลังต้ม เม็ดขนุนนะครับผม แล้วเดือดขนาดนี้คิดว่าน่าจะ ใกล้สุกแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะใกล้สุกแล้วนะครับเพราะว่าเดือดปุดๆขนาดนี้นะครับผม ท่านใดเคยทานเม็ดขนุนไหมครับผมนี่ชอบชอบเลยตอนเป็นเด็กนะครับ ทีนี้ก็มานึกถึงตอนที่เป็นเด็กครับผมก็เลยมาต้ม เม็ดขนุนดูนะครับผมตอนนี้ก็เดือดสุดๆและน่าจะสุกแล้วนะครับผม ดูนะครับ โอ้ สุกแล้วยังเนาะเนี่ย ไม่รู้สุกหรือยังครับผม ไม่รู้สุกหรือยัง เดี๋ยวต้องลองต้มต่ออีกนิดนึงนะครับผม ต้มต่ออีกนิดนึงครับ เพื่อความแน่ใจในความสุกนะครับผม ดูก่อนนะครับว่า มันจะสุกหรือยัง อันนี้ก็ลองจิ้มดูนะครับว่าจะสุกไหมครับผม ลองดูจิ้มดูนะครับว่าจะสุกไหมครับผม อุ้ยเลื่อนจังเลย อ๋อมันก็นิ่มๆนะ มันก็นิ่มๆนะครับ มันก็นิ่มๆ แต่เลื่อนจังอุ๊ย น่าจะอีกสักนิดหน่อยนะครับผม ต้มอีกสักนิดหน่อยนะครับ ต้มอีกสักนิดหน่อยนะครับเม็ดขนุน ต้มอีกสักนิดหน่อยให้มันสุกดีนะครับ จะได้ไม่อืดท้องนะครับผม จะได้ไม่อืดท้องนะครับถ้ามันสุกดี มันก็จะเหมือนกับ พวกมันพวกอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามันสุกดีมันก็ ให้รสชาติที่ดีแล้วก็ ไม่อืดท้องนะครับผม เม็ดขนุนต้มนะครับ โอ้ยเดือดปุดๆเลยครับท่านผู้ชม เดือดปุดๆเลย เดือดปุดๆเลยนะครับเม็ดขนุนนะครับผม น่าจะสุกแล้วกำลังนะ คิดว่านะครับ คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องลอง ตักมาดูนะครับ คิดว่าน่าจะสุกนะครับผม คิดว่าน่าจะสุกนะครับ หวังว่าคงจะสุกนะครับผม มาดูกันนะครับท่านผู้ชม มาดูกันนะครับว่าสุกหรือยัง อุ้ย น่าจะสุกแล้วนะครับ น่าจะสุกแล้วนะ เพราะว่าบี้แล้วมันไอ้นั่น น่าจะสุกนะครับท่านผู้ชม ผมไม่ได้ใส่น้ำเย็น ถ้าใส่น้ำเย็นมันถึงจะ เย็นเร็ว ตอนนี้ลองเอามาใส่น้ำเย็นดูนะครับ จะได้เย็นเร็วๆครับ ใจร้อน อยากให้มันเย็นเร็วๆครับผม อยากให้มันเย็นเร็วๆ เม็ดขนุนนะครับ เม็ดขนุนไม่แตก ก็หวังว่าคงจะสุกดีนะครับผม หวังว่าคงจะสุกดี จะลองชิมดูนะครับ ว่าจะสุกดีไหม เม็ดขนุนครับผม อ๋อเนี่ยนะครับผม เม็ดขนุนครับผม เม็ดขนุน จะดูว่าสุกดีไหมเอ่ย ตอนนี้ก็แกะดูแล้วนะครับ แกะดูแล้วนะครับ ลองชิมดูครับผม นิ่ม นิ่มดีครับ นิ่ม นิ่มดีครับผม นิ่มดีครับ เม็ดขนุน ครับผม สุกกำลังดีครับผม ท่านผู้ชมเคยทานไหมครับ ขนมไอ้เม็ดขนุนต้มนะครับผม อร่อยมันๆนะครับ อร่อยมันๆครับผม นี่ก็ลองทานดูนะครับผม ท่านผู้ชมก็ ชอบมันผมไหมครับ ผมว่าอร่อยดีนะ มันดีครับผม อันนี้ก็ พา มาชม การต้มเม็ดขนุนนะครับ การต้มเม็ดขนุนก็อร่อยดีสุกเรียบร้อยนะครับผม ท่านผู้ชมทานเม็ดขนุนด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์ครับผม สวัสดีครับผม